ค่ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ อ๋อเพิ่งเห็น
ไม่
เอาเหรอ
บอกว่าแฟนข่าว
อ๋อเหรอฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นเออเพราะว่าฉันจำได้ว่าเขาจะถือพาไปนี่เป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาเขียนในนี่เหรอว่าอะไรวะ บอกว่า เหมือนชวนไปแบบว่าไปเที่ยวอยากให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเลยสักครั้งอะไรเงี้ย
นี่ไง
ก่อนหน้านั้นพี่เห็นอะไรนะบอกว่าฉันเกือบจะไปบราซิลอะไรสักอย่าง
อ๋อเหรอ เออ
เขาไปบ่อยมากวันนั้นที่เราไปแล้วบอกพี่นนท์มาลำปางเขาก็ไปแล้วก่อนนั้นไปแบบ
ก็ปอบ่อยบ่อยบ่อย วันนั้นโคราชด้วยแล้วก็ที่นั่นชลบุรีที่ไหนนะที่เรา
ไป
ขึ้นงานที่ใส่ชุดยีนอะที่ร้อนๆที่พี่นนท์มาเต้นแทนอะไรเขาก็ไป วันนั้นก็ไปที่เราเล่น งานวัดไม่ทีที่มีสองงาน งานวัดอะ แต่ปกติเขาจะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
ใช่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 แต่รุ่นเดียวเขาเลยแหละ
อืม ขอบคุณนะ แต่พี่ผู้หญิงเนาะพูดไทยได้น่าจะเป็นคนไทย ขอบคุณค่ะพี่อะไรพี่ จีบีเหรอ
เขาจะมีกระบอกไปแบบ มันเรียบร้อยแล้วเขาซื้อยา
อืม ขอบคุณค่ะ พี่โบสวัสดีค่ะเมื่อวานไม่ได้ถ่ายจีเก็ตลง story เลยยมมากเมื่อวานเสียง ตอนนี้เอาน้องมาห้อยไว้ ตรงราวรถ เป็น คอลเลคชันแล้วเพราะว่ากระเป๋า หิ้วไม่ได้แหละ แน่น ขอบคุณค่ะ โดนัทอร่อยค่ะเมื่อวานแต่กินไม่หมดเลยเมื่อวานมัน ได้คนละกล่องมันเยอะมาก หนูเล่นเสร็จแล้วค่ะกำลังจะไปเชียงใหม่ อืมขอบคุณนะคะ สามีไปไหนวะ ไม่มีสามีค่ะ
โอโซ่ครับ
ให้มีคนคุยก่อนตอนนี้อย่าพูดถึงสามีเลย ร้อน ถ้าหนู ไม่ได้อ่านใครขอโทษด้วยนะคะ มันตัวเล็กอะเรามองขึ้นเลย เดี๋ยวละ แม็ก
อ๋อคือจะน้องคนนี้
ใช่
ไว้เจอกันใหม่นะคะ ลูกชิ้นวิ่ง ไวทำน้องอายสวัสดีค่ะ คืนนั้นไม่ทันได้ดูโมซะก่อน ที่ไหน ยังไม่ถึงเชียงใหม่ค่ะกำลังออก จุมอนดูไบ ไว้งานหน้านะ เดี๋ยวขึ้นรถไปก็นอนแล้ว ทุกคน มันตัวเล็กนะ หนูก็เลยมองไม่ค่อยเห็น ทานทุเรียนยังแกะเรียบร้อยแล้วค่ะหนูกินแล้ว กินไปเรียกว่าอะไรหนึ่งพูอะ แต่หนูคิดว่าเก็บไว้อีกสักคืนหรือสองคืนมันน่าจะสุกแล้วเนี่ย เสียงเบาเหรอคะ พูดเบา ปกติไม่ค่อยกินเผ็ดเลยค่ะ ก็
ไม่เติมไฟอีกแล้วเพิ่งเติมไปเอง เพิ่งเติมไปตอน5 โมง
ก็เจ๊แนนไม่ไปเติมก่อนนอนไง
ChaYen NN ไม่เริ่มกรอบ
กินแล้ว
ไปน้ำจอด
กิน
นี่มันมาจากงานเราปะ
ขอบคุณค่ะ แต่น้ำปลาเยอะขึ้นนะ เนี่ย
จำได้ ฉันก็อยู่ตรงไหนจำไม่ได้
ไป แม่อยากกินลูกชิ้นละ
อย่ากิน
โจบอกแม่อยากกินลูกชิ้น
แม่ ช่วยกัน
อะไรอ่ะ
คนละสามลูก
ไม่เคยสังเกตแล้วว่า ไม่สังเกตแล้วว่าหายไปทีไรอินฟูเขาเติม
ไม่ได้ดู
ทำไม
อันเนี้ย เป็นดาราที่ร้องเพลงเพราะมากเลยพี่ซี
แอนนี่
ที่ไหน
พี่ซี
เขาเป็นนักร้องมาก่อนนี่
ไม่เคยเรียนเลย
เขาเป็นนักร้องก่อนจะเป็นดาราไม่ใช่เหรอ
เป็นคนแบบร้องเพลงเพราะ
เป็นควบคู่กันไปเป็นพิธีกรด้วยเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเลยรับจบหมดทุกอย่างทุกรายการ
ขอบคุณครับ เออขอบคุณค่ะ อุ๊ยน้ำย้อย กินแหละ ขึ้นไปพูดบนรถดีกว่าจะได้พูดดังๆ เติมน้ำให้ด้วยนะโจโจ้ เอื้ออุ๊ยกลิ่นทุเรียน เอื้อ งานเมื่อกี้ร้อนมากทุกคน เสื้อพัดด้วย แล้วหนูก็ได้ทุเรียนมาพี่เขาให้มาหน้าเวที แล้วเนื้อมันเยอะมากแต่ว่าหนูแกะมา แค่อันเดียวแล้วก็กินไปแล้ว2 เม็ดเพราะว่า มัน ยังไม่สุกเท่าไหร่ เนี่ย อร่อยแต่ว่า อันนี้มันยังไม่ ครับนิดนึง แต่ถ้า อีก2 วันน่าจะอร่อย เอ๊ะ ทำไมรู้สึกคันจมูก ไม่ได้ไม่สบายค่ะแต่ว่า เสียงแหบเพราะว่าเมื่อวาน สี่งานเสียงก็เลยแหบแล้วก็ คือ เมื่อกี้หนูเผ็ด หนูก็ เนี่ย เสียงน่าจะอู้เพราะว่าใส่ AirPods หรือเปล่า ไปได้เลย
เยอะจี๊ด
อันนี้ละพับลงเลยเจ๊หน่อย เมื่อกี้หักไปหน่อยสิฉันหักไปแล้ว กินนะเจ๊แนนหนูหักเกิน
อ่ะคนละเครื่อง ร้อยเอาให้เขากินไว้
เอาเม็ดให้พี่โจ
ไม่กินหรอกกินเลย
เอาไป
ไม่
ให้มันไปโตในท้อง
งั้นฝากทิ้งด้วยเนี่ย
ไม่ให้กินแล้วยังจะขายทิ้งอีก
พี่โจอย่าวีน มาหน้าแล้ว
อย่าเวน
โอ้โห
หันไปไม่ได้หรอก
ไม่ให้กินแล้วยังจะฝากทิ้งอีกนะ
จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
กินเลย กินจานทำด้วยอะไร
ไม่ฉันอิ่มแล้วไง
อิ่มเลย
นี่คอลเลกชันบูบู
คือแบบเวลาพี่ทิ้งหัวลงอย่างนี้ไหม
เจ๊เนี่ยกันมากกอมถือกอมคือจังเด็กหน่อยแล้ว
เจ๊แนนเหมือนเด็กที่แบบว่าเนี่ย
เดี๋ยวดีสิมึง
เป็นเด็กเป็นเด็ก
นอนสลารับตาแม่สีกอม
เหมือนเปย์จริง
เจอกันค่ะ พ่อหน้ามีปั๊มหนูขอเข้าห้องน้ำด้วยนะคะเอามา
เนี่ยหน้าเราเนี่ย
ขอปั๊มได้ปะ
พี่เบอร์หนูเอาห้อยไว้ตรงหูกระเป๋าจนมันยกหูกระเป๋าไม่ได้แล้วหนูต้องเอาคอลเลกชันมาไว้ตรงนี้
เราไปเข้าตรงกลางนั่นแหละตรงนี้ตรงตก
ได้ โอ๊ยให้มันจับขากูซะเอ็นขนาดนี้มึงไม่นอนลากจับผมเลยล่ะ
เอ็นขนาดนี้หยอดน้ำเกลือป่ะหนู
แล้วขากูอยู่ตรงเนี้ย
พี่โต้ครับหาพี่ไอ้ของจริงหันมาดู
พี่แนนนอนกินเดี๋ยวเป็นงูนะพี่เขาบอก
ยังไม่กินค่ะตอนนั้นสาธิต
เลือก
ลุงระบาด
พี่เปียว มองทางสิ ตอนนี้รถไม่ได้วิ่งรถจอดนะ AI รถจอด ไม่
ฉันอยู่บ้านฉันแต่งบ้านเป็นแบบนี้
เมื่อวาน ฉันแต่งบ้านเป็นแบบนี้ฉันชอบแบบนี้ฉัน ชินนอนบนรถ เชื่อนะ หนักเข้าห้องน้ำอ่ะ
มีแต่มอเตอร์เวย์เลยตอนเนี้ย มันเข้าตรงกลางนู่นแล้วอีก30 นาที
เพื่อโกหกฉันเห็นปั๊ม
มันไกล
นั่นน่ะ
ไม่มันเป็นไฟแดงไงเราเลี้ยวขวาไง
อีโจชอบโกหก
จิตใจทำด้วยอะไร
เรียนไม่สูงระวังยืน
ไม่ต้องอย่าโตดเด้อพี
ว้าย ยืน
ไอจะไปเข้าก่อนไหม
ข้าว
ผมว่าไฟเขียวได้บ่ หรือบ่แม่น
อันนี้มันคือเนื้อมันหรือเปล่าหรือมันคือตรงแข็งๆแหละ
เกือบไป มันเป็นอีสานปะเนี่ย แม่นบอก
อุ้ย
อ่ะ
หนูเคยคุยกับผู้ชายที่อยู่ตรงนี้
วาย บ้านฉันอยู่สี่แยกเหรอ
บักอันใดล่ะ
ใช่
เขานอนไงนอนเสื่อ
ตัวบักโจ บักโจเมท่าได้พี
<laughs>
ไม่
ต้องการคำตอบแบบนี้หรอ
ไม่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
FC ครับ เพลงคาราบาวเมื่อกี้สนุกมาก
แต่เพลงลำไยล่ะ
หนูจะสวยกี่โมงพวกพี่มาขอคาราบาวกับเต้โศกเนี่ย
แล้วหนูจะมีแผนเมื่อไหร่เนี่ย
เขาจะตรงบ้าง
เจอกันวันที่14 BG ปทุม
จริงเหรอ
14นะคะ14นี้เหรอ BG ปทุมหมายถึงว่าอะไรสนามบอลเหรอ
สนามฟุตบอลจริงปะเนี่ย
หรองานอะไรอ่ะ
งานอะไรอ่ะ
ในคิวเรา
ทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลยดีปทุมที่ไหน
เป็น FC นักบอลจริง
โจเป็นเกย์แล้วเนี่ยเป็น FC เกย์แน่เลย
ดมเก
พี่โรตัสสุขาภิบาล3แล้วก็รังสิตคลอง4เอาไม่ใช่14หรอ14เขาย้ายคณิกาหรือเปล่าเพราะคณิกาจริงๆมันอยู่14
10เราเล่นไปแล้วไงคะนี่ค่ะ
ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่อยู่อะในนั้น
ใช่
บีจีปทุมเหรอ
มี 30
อาจจะเพิ่ม BG ปทุมได้ก่อน
มีคน
งานอะไรเหรอ
งานอะไรหรอคะพี่
งานฟุตบอลไหม
เปลี่ยนแปลง
ไม่น่าใช่ฟุตบอล
เปลี่ยนแปลงอยู่ที่นักแข่งของเราหนู นะหนูพี่อยู่นะอ้าวงง
จบงง
อะไรเนี่ย
แม่เจอกันงานสามสิงห์ งานออกงานอ๋องานสามสิงห์คุ้นๆจังวันไหนนะ14เหรอ
14
เขาบอกงานสามสิงห์จัดที่บีจีปทุมอ๋อเขาเช่าสถานที่หรือเปล่า ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะหนูจะลงมาเข้าห้องน้ำแหละ
ตุ่มอยู่ไหนอ่ะ
ขอแม่หน่อยโจ
โอ้ยเล่าขานอีกแล้วพี่หวายเล่าขานร้านเล็กกับปี๊ด
อ๋อเล่าขานวันไหนอ่ะ
14จากคณิกาเปลี่ยนเป็นเล่าขาน
อืมอ๋อที่เขาแท็ก
โจมันเหมือนมันหักหรือมันอะไร
ทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะ หนูไปเข้าห้องน้ำอุ้ยเสียดายอันนี้เอาเก็บไว้
ไม่ใส่ล่ะ
นี่
เอาเก็บไว้อันเนี้ย
ไม่ใช่แมสอะแมสอ้ายอ่ะ
บ๊ายบาย